สำคัญที่สุดเนี่ยคำพูดว่าการคลั่งชาติเนี่ย คือดิฉันเห็นใครพูดเนี่ยเยอะแยะชอบเขียนมาเม้นอะไรต่างๆเนี่ยดิฉันจะพูดประโยคนึง ถ้าไม่มีคนคลั่งชาติไปเป็นทหารเนี่ยคุณจะไม่มีใครรักษาแผ่นดินให้คุณ ถ้าไม่มีคนคลั่งชาติไปปฏิบัติการเพื่อเสียสละแม้กระทั่งความเป็นส่วนตัวความสุขเงินทองกองกายของตัวเองเนี่ย พวกคุณเนี่ยจะไม่มีใครในการที่จะปกป้องบ้านให้กับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคลั่งชาติคือคนดีคนคลั่งชาติคือคนมีคุณภาพ อย่าไปบูลลี่คนที่เขามีความรู้สึกต่อชาติและอย่าไปบูลลี่ใครว่าเป็นคนคลั่งชาติวันนี้ทหารถ้าไม่คลั่งชาติปัจจุบันนี้เนาะ3 วัน 4 วันแกจะไปอยู่แล้วให้ขาขาดแกก็ต้องกลับบ้านไปหาลูกหาเมียแกสิ คนไทยเนี่ยชอบมานั่งบูลลี่กันเองโดยที่ไม่นึกถึงว่าตัวเองเนี่ยนะคะจะต้องไปนั่งเสี่ยงหรืออะไรคนเสี่ยงเขาเสี่ยงทหารเกิดมาเพื่อไปตายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกว่าไม่ต้องไปนู่นนี่นั่นต่างๆมนุษยชนเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะคำนึงได้แต่เราต้องคำนึงก่อนจะมีมนุษยชนเนี่ยนะมันต้องมีอธิปไตยก่อนค่ะก่อนที่จะมีเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยนะคะมันจะต้องมีแผ่นดินให้อยู่ก่อนค่ะวันนี้ไปถามดิโรฮิงญาทำไมต้องลงเรือลงเรือลงเรือไม่มีแผ่นดิน ไม่มีแผ่นดินไม่มีผู้นำไม่มีรัฐมนตรีไม่มีอะไรไม่มีจะกินด้วย เขาต้องลงเรือไปอยู่ประเทศที่3หมดเลยเพราะเขาไม่มีแผ่นดิน คำถามก็คือเราจะเอาแบบนั้นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรามีแผ่นดินแล้วเราไม่รักษาแผ่นดินแล้วเราเนี่ย จะอยู่กันและทุกคนอยู่เกิดลูกเกิดหลาน featuring ออกลูกออกหลานอะไรต่างๆออกมาคำถามแล้วพวกลูกหลานจะไปอยู่ที่ไหนถ้าเกิดคุณไม่รักษาไว้